กล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ พี วี พี นะครับ ก็โอเคนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft นะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ ถ้าใครจะมาเล่นก็ เดี๋ยวเราจะให้ทางการจะให้ ไอ พี นะครับ ก็โอเค วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟอังกฤษนะครับ วันนี้เราก็เจอ เฮ้ย ไม่ใช่ ก็มามาเล่นนะฮะ ก็โอเค ซึ่งในภายภาคนี้เราจะมาเล่น พี วี พี กันนะครับ โอเค ซึ่งสัญญาณเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะจะเสถียรเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเห็นในแค่นี้นะครับ ก็อย่า ก็จะโกรธกันมากนะครับ ก็โอเค อ่ะ ด้านนู้นก็เป็นของที่แจกของนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นแบบพวกอะไรไม่รู้นะครับทางด้านนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ พี วี พี นะครับ เป็น พี วี พี แบบเมืองนะครับ ผมขอพูดได้คำเดียวว่าสนุกมากนะครับ ใครที่ไปเล่นแล้วก็สนุกมากเลยนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยล่ะนะครับ เดี๋ยวเราทิ้ง ลิงก์ ไอ พี ไว้นะครับ ก็โอเค <coughs> อ่ะ นะครับ วันนี้เราก็ อืม เจ้านี้มันเป็นเซิร์ฟอะไรนี่เราก็ไม่รู้นะครับ แล้วเราก็ลองมาดูก่อน นะครับ โอเค อ๋อ ตรงนี้เป็นจัมป์นะครับ ก็เล่นได้นะครับ อันนี้เป็นจัมป์นะครับ ล้างเครื่อง อ๋อ เขาล้างเครื่องนะครับ ก็ อ่ะ เวิร์ด ย้อนกลับนะครับ อ่ะ โอเค <coughs> เดี๋ยวเรามาทางนี้กันครับ ก็คือตรงนี้เป็น พี วี พี นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กันเลย นะครับ โอเค มาเราไป พี วี พี กันแล้ว ก็ โอ้โห ธนู เดี๋ยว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  อึ๊บ อึ๊บ โดน ไม่โดน อึ๊บ นะครับ ก็ไอ้ที่นี่มันก็เดินหนีออกมานะครับ อ่ะ ฆ่ามันก่อน อ่า โอเค มันตายแล้ว โอเค นะครับ เป็นเซิร์ฟที่สนุกมากนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ มันสนุกจริงๆ นะครับ รับประกันเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห ธนูตีเลยนะ นี่ ตีแม่งเลย โอ้ ตายเลยนะ ก็เป็นเซิร์ฟที่หนุกมากนะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไร เรายังไม่ได้รู้นะครับ เราไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นแบบพวกกฎ นะครับ เป็นพวกกฎมั้งไม่รู้นะครับ ไหนลองหน้าจอไปดู ไม่ได้ แสดงว่าตรงนี้เป็นแบบพวกกฎอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะ สนุกมากนะครับ ระบบจริงๆ ระบบเขาเจ๋งมากนะครับ พี พี ตรงนี้ไม่สามารถต่อยกันได้นะครับ ระบบ พี พี ก็จะสู้ใน พี พี นั้น อ่าลองดู นี่ไฟในเฟดดี้ เฟดดี้ใช่ไหม อ่าลองตีดู ตีไม่ได้นะครับ ต้องไปเล่นในนี่นะ เอา เอาทางนี้ดีกว่า โอ้โห คุณวันนี้พีทโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีสวัสดี สวัสดี สวัสดี สวัสดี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  นี่คือใครอ่ะ เฮ้ยคนนี้คนนี้ใช่คุณฟ็อกซี่ป่ะเนี่ยอ่า คือเมื่อตอนเช้าเจอ โกเฟดดี้ <laughs> นะครับ โอเค นะฮะเน็ตมันไม่ค่อยจะจะเสถียรเมื่อไหร่นะฮะ ก็ไอ้ที่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือใครนะครับ เรายิ่งไม่อยากจะยุ่งกับมันนะฮะโอเคป่ะ คือถ้าเรามาดูข้างในเรามาเลือกข้างในเนี่ยมันจะมีแบบ ข้างในมันมีให้เลือกอีกนะโอเค ให้เราไปเลือกข้างในดูก่อนนะครับ ก็ ลาวาตรงนี้ก็ตายได้นะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็คือเป็นที่เลือกนะครับถ้าเรามาเลือกข้างในมันก็จะมีที่ที่ให้เลือกนะครับอ่ะโอเค เรามาเลือกข้างในก่อน ตบไม่ได้ตบไม่ได้ไปห้องนี้ก็แล้วกัน ห้องนี้ออกเป็นห้องนี้เป็นห้องจำนะครับก็มาเล่นกันได้จำจำอย่างเดียว ไม่มีอะไรให้จำ อยากจะจำก็จำอยากจะโจอี้ก็โจอี้นะครับ โอ้โห เล่นของแปลกเล่นของแปลกนะ ไอ้ห่านี่เขาเล่นของแปลกฮะ อึ๊บ โดนไม่โดนหืมสุดยอด อืออืออืออุ๊บ โดนโดนโดน เอ้ยหืมสุดยอด อือหือสุดยอด อ้าวมันตายแล้ว <laughs> โอ้ยนะครับ เซิร์ฟนี้เจ๋งมากนะครับถ้าใครจะไปเล่นก็เล่นได้นะครับสนุกมาก มาเวิร์ดก่อน สปาเวิร์ด เราจะวิ่งไปเอาของกันก่อนนะครับของกินจะหมดแล้ว มีของกินแจกนะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองไปเล่นดูนะครับ ของกินแจกนะครับอาวุธแจกพร้อมครบเซต เออ เอานี้มันเวิร์ดอ๋อ เป็นวาร์ปเป็นวาร์ป อืม อึ๊บอืมได้แล้ว อาหาร มัน วี ไอ พี คิดอะไรเนี่ยสีมิน ไม่ได้เว้ยเฮ้ย อืม ก็ไปดาวก็ไปเล่นเซิร์ฟของเขาได้นะครับ แล้วก็มีระบบ plugin ระบบอะไรนี่ระบบของเขาเจ๋งมากนะครับ เลือกข้างบนดีกว่า อืม อืม นี่แหละ นี่แหละมาเจาะเลย เฮ้ย อือหือ นึกว่าไม่ตาย ฮึบ บับ เรียบร้อย เรียบร้อย ผมแม่งแม่งเล่นขวาน แม่งเล่นขวานนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ คราวที่แล้วกูเจอลูกมึงนะอี ไม่ถึง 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 เมื่อคราวที่แล้วไม่ถึงนะ โอ้โอ้โอ้เน็ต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 ไปหมดแล้ว เน็ตไทย เน็ตไทย เฮ้ย ปุ๊บไม่โดน ปุ๊บอุ้ยจั่ว เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ อุ้ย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 ตีคนไทยวะเนี่ย อย่าให้รู้นะว่าเป็นคนไทยอ่ะเป็นคนไทยเมื่อไหร่กูจะวิ่งเล่นให้สะใจเลยนะฮะ ก็ส่วนใครที่เล่นในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะครับ ก็ไป เอ่อ อาร์ บี เอส จี กันได้นะครับ ส่วนใครที่เล่น ศูนย์จุดสิบเอ็ด ก็ทางนี้ครับ ก็ แต่แนะนำมาเล่นในเซิร์ฟนี้กันได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบระบบอันนี้ก็ อืม สนับสนุนกันแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันตันเท่าไหร่นะ เห็นเขาเข้ามาเยอะมากเลย อุ๊ย อุ๊ย อะไรเนี่ย มันคือระบบ plugin อะไร เดี๋ยว อุ๊ย นั่น ไปเลือกเล่นดีกว่าไม่ดีกว่าเหรอ มาเจอคนเกรียน แม่ อย่างน้อยก็มีให้เลือก อุ๊ย โคคางิ เอ้ยไม่ใช่ ซาสึเกะคุง มานี่ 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 อ้าว ซาสึเกะคุงมาอยู่นี่เปล่า ซาสึเกะ เดี๋ยว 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 creeper สายพันธุ์ใหม่ป่ะเนี่ย อ๋อ อันนี้มันหัว เลือกเซิร์ฟไหนน่ะอ่าฮะ จำ อือหือ อ่าฮะ อือหือ วัฟ อือหือ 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 นี่โหดมากเลย นี่โหดมากเลย เซิร์ฟนี้แม่งโหดมากเลยนะนี่เนี่ย โอ้ดูเขาวิ่งดูเขาวิ่ง ดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งโอ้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 ยมันก็แล้วแหละ เพราะมันเรื่องของแร นะครับ ก็โอเคนะครับใครที่ชอบเอ้ย นี่มาจากไหนอะเฮ้ย อ๋อมันบั๊กออกกันออกกัน อันนี้มันไม่ใช่บั๊กอะไรหรอกเน็ตไม่โหลดนะครับมันเห็นเป็นแค่นี้นะครับ ก็ใครที่ชอบระบบอันนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ก็เซิร์ฟนี้เป็นระบบที่เจ๋งมากนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืม เข้ามาเล่นนะครับแต่ถ้าหากใครชอบผลงานผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ โอ้ยคุณฟ็อกซี่คุณฟ็อกซี่นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะสวัสดีครับสวัสดีวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย